โอ้ อาลีออกซ้าย
มามาวะ
อุ้ยนิดเดียว เท่านั้น หุย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โดนไปล่วงไปแล้วหนึ่งคนครับ มา
ให้ให้มาให้มาไปจิ้มพอ
ให้มาจิ้ม
เรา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 ไม่ต้องเดินเราไม่ต้องเดิน เราคุมกันอยู่ตรงรถเดียว
ได้ได้ได้ผมรอรออ๋ออาลีน่าจะลงผมผมผมจิ้มมามาล่วงไปตัวนึงแล้วอุ้ยเหี้ย
ปล่อยไปปล่อยปล่อยให้ม้าเอา ไออารีมันเก็บ
เหมือนเขารอเข้าตอนครึ่งทางปะตอนนี้เขายังไม่ส่งคนเต็มมาปะ
อืม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องไปเจอนู่นแหละ น่าจะไปเจอทหารราบเขาดักอยู่ตรงไอ้ทางตึกร้างอ่ะผมว่า
นี่เรียบร้อย
เอาว่ะเอาว่ะมาแล้วหนึ่งว่ะ
รอจิ้มม้าล่วงก็รอให้ม้าไปสวบอ่ะ พลพลเดินพลเดินอยู่ตรงหอไว้นะ
เมื่อกี้อาลีตะลุมให้ ผมก็เลยสวบหลังมาเลย
เดี๋ยวอาลีบอกอาลีตามธงกูไม่เห็นอาลีอยู่ก็ธงเลย
อาลีไม่อยู่กับธงไง วิ่งมั่วหมดเลย
<laughs> ขาดขาดคำสั่งแม่ทัพได้ไงวะเลยเฮ้ย
ธงอยู่นี่
ประหารหมดอะ
ธงอยู่
อ๋อ
อุ้ยโอ้โห มันแอบมาจิ้มหลังผม ม้า ม้าผมร่วงเลย
มามาเดินมาเดินต่อ
แอบมาจิ้มหลังผม
อย่าใช้กูใช้กูเป็นแรงงานทาสเลยออกแรงเข็น
แรงงานคาดเลย
โอ้โดนตั้ง
แต่เจอคนรู้ผมขึ้นขึ้นรถเลยนะ ผมไม่อยู่นะ
<laughs> โอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
จิ้มกันเองซะแล้ว
ไม่ไม่พวกมันพวกมัน
เอาเหรอ สีส้มเหรอครับ
เผลอไง อารีเผลอเรียบร้อยเลยตกมา
ช่วยคนฟ้องหน่อย
โอเคเต็มครับขอบคุณ
กำลังโดน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บทขยี้เลยเนี่ย
ช่วยอ่าน
โอ้โหแม่งแทงมาผมร่วง โอ้ยฝนตก
เหมือนเหมือนชุดจะไม่มีเล่นแล้วมั้งนะ
ฝน
อืมไม่มีเล่นแล้วครับ
มี
ผมฝากตังค์ในธนาคารด้วย
โดนเข้าไปอุ้ยโอ้โห ผมโดนลุมแล้ว ผมโดนลุมแล้วซิกแซกซิกแซกซิกแซก
โอ้ตายหมด
โอ้ยไม่ไหวโดนลุ
ไม่น่าไหว ทำวิ่งไปแล้วเก็บบทนี่ฮานะ จบเลยนะ
มามา
คนพอสูสีอยู่มั้งตอนนี้ จำไว้ถ้าเกิดบอกเราวิ่งเป็นแนวหลัง ให้คนอื่นตายก่อน
หมอฝั่งเรามีนะ
หมอฝั่งเราอยู่หลังรถทุกคนนะครับ
ผมดูแลหมอไว้ก่อนเนี่ยที่เหลือก็
ผมประจำรถอยู่
ไม่คุณยิงหนาไม้นะจริงเขา
เฮ้ย ดับเบิลยู จี เอส โดนค่ายอีกแล้ว สวย
สวยเลยสวยเลย
เอาเยอะฝั่งเราเยอะ
ไม่ใช่บันไลใช่ไหมครับ
อู้
คุณคุณนะตรงเนี้ยคุณคุณนะ
เอ้ยซ้ำซ้ำรอยเดิมมาเนี่ย
เอ้ยเราจัวไว้จัวไว้
คุณคุณนะตรงเนี้ย
โอ้มันยิงหน้าไม้ก็ชิวเลยผมอยู่หลังรถแล้วกัน
คนลาบไปไหนหมดเนี่ยคนไรมูมาทางซ้าย
อารีนไปทำอะไรอยู่ตรงต้นไม้วะเนี่ย
จังมัน กระบวนรบอะไรของมันก็ไม่รู้
ขบวนรบตามธงที่ไม่ตามธง
<laughs> อารีตามธงนะ ไม่เห็นอยู่แล้วกระธงแต่คน ตัวคุณบาลอนเล็ก กันได้อยู่ กันอยู่เลย
ผมบอกกันง่าย ใกล้ถึงใกล้ใกล้เข้าจุดปะทะแล้วทุกคนเตรียมตัวเข้าไว้ รวม regroup regroup ใกล้จะถึงจุดปะทะแล้ว
ลีเต็มตัวลีเต็มตัว
เอาไว้ก็ไว้สู้สู้เป็นตัวสู้เป็นตัวอย่าแยก
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อย่ากระจายกลุ่ม
เออรีเตรียมตัวเลย
ไว้นะให้มันเล็กผม
อย่าอย่าเข้าไปลึกกว่านี้โดนล้อมนะคือรอนซ้ายขวาแต่ที่ผมโดนอะ
อาลีมาเลยอาลีมาเลย
เฮ้ยเอาจริงเหรอดันดันเข้าเลยเหรอ
เข้าตรงนี้ก่อน
อารีอารีอารี
พอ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 
เรียบร้อย
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
สวยสวย
ตัวปะทะถึงตัวปะทะ
ไปเลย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 
ใครเข็นต่อ
เขียนไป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 
โอ้
ไปไปไป
สีแดงมาสีแดงมา
เอางานมาท้าเลยก็ได้
เกิน
มาท้าเลย
ลอยลอยลอย
อุ้ยมาไก่ชนวะ
อุ้ย อุ้ย เอ้า
โอ้ย
มาพูดอะไรกันชนเนี่ย
อุ้ยเอ้าชิบหายแล้วเลโมเลโมโทษโทษโทษผมโดนผมโดนเล่น
อยู่ข้าวเหมือนกัน
เอ้าเมื่อกี้ผมใช้มีดหมอ
หมอคุณข้าว
เราไม่ได้กันมามันคัดเลนส์มา
ผมขอโทษผมขอโทษ
มาเลยหมอเชือดคอ
อุ้ย
คน
โอ้โหหมอแตก อยู่หลังก็ไม่รอดหลังสุดเลย
มันคัดเลนส์มา
ใช่
ถอยลงไปถอยลงไปถอยลงไป
อุ้ยโอ้โหเนี่ยโดนเลย
เดี๋ยวเด็ด
โดนหมาสวบ
ไม่ใส่เลยเลยเฮโร่กับพี่ เฮ้ยจังหวะนี้ขโมยขโมย
ขโมยขโมย เอออัพเกาะอัพเกาะ
เฮ้ยเหรอวะ โอเคได้ละมีชุดละ มีใครจะให้ฮิวไหมครับมีใครจะฮิวไหม
มา
ทำไม tower เราเข็นไว้ฝั่งนั้นนะ
ฮิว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 
โอ้ย
ใครก็ได้ ต่อไปใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยเอาเกี่ยวไปฟันม้าเพื่อน
tower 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 ระวังนะ
หมออยู่ไหนหมอ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่อยู่ข้าง tower อยู่ข้าง tower อยู่ข้าง tower ช่วย AmFatMan AmFatMan
เดี๋ยว
ไหนใครมาเลยมาเลย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้เนี่ยเขียนไปพาเวนใช่ไหม
โอเค อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โซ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  ดันไปดันไปดันไปจะเสร็จแล้วจะถึงจะถึงแล้ว
แทงเก็บของขึ้นแหละ
ลาเฟนเดอร์ลาเฟนเดอร์เลยโอ้โห ลาเฟนเดอร์ตัวผู้หญิงเลยนะมาใส่เสื้อลาเฟนเดอร์
ลาเฟนเดอร์ลาเฟนเดอร์ลาเฟนเดอร์
มามา
ดันดันดัน push push push
เอ้ยทำไมตีมั่วงี้วะ อาลี แม่งฟาดหัวผมแตกเลย
เฮ้ยถอยอาลีอาลีบาบาถอย
ผมอยู่ tower ผมอยู่ tower ใครจะฮิวบอกผม
เฮียโซดาอีเวน
โอ้ย
เย้เสร็จแล้ว
โซดาโดนว่ะเฮ้ย
หมออยู่ไหนหมอหมอ
อยู่นี่ครับ tower tower ใครใครเอ่ยใครเอ่ยเมียวเมียวเมียว
หยุดหยุดทุกคนหยุดหยุดสู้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 
ก็ผมโดนอยู่โดนอยู่มันต้องสู้เลย
โอเคฮะเต็มแล้วเต็มแล้ว
หยุดเหรอสรุปหยุดเหรอ
หยุดหยุดหยุด
เอ็งฝันวัวสัตว์เสเลย
เออ
พอแล้ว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 
อย่างชอบเลย
มาอย่างเงี้ยชอบ
อย่างชอบเลย
อ๋อโอเค
ไข่เอาวิ่งมาแบบไม่เห็นหน้าตาเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
ออกได้ผมชอบมากเลยว่ะคนเยอะใช้ของ
ลาเฟนเดอร์ว่ะลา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 เฟนเดอร์ลาเฟนเดอร์วิ่ง
หลังมาหลัง
ลาเฟนเดอร์ลาเฟนเดอร์ ลาเฟนเดอร์ถอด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 เสื้อข้างหลังนะ
โอเคโอเค
อะไร
มาข้างหลัง
ลาเฟนเดอร์ถอดเสื้อโอเค
หมอหมอ
หมออยู่นี่ครับหมออยู่นี่
โอเคครับฝากไปครับฝากไปครับ
จังหวะเผลอแป๊บเดียวแม่งมาวิ่งมาแล้วมันตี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  tower เห็นไหม ตีตี tower เรา ไม่รู้ผมดูขวาอยู่ ใครกันหน้า tower กันไป
แม่งฟันกันเองอะแม่ง
มาเยอะมาเยอะระวังม้ากันด้วยมาเยอะเลยเขาไม่เล่นทหารราบแล้วเขาเล่นม้าโชว์
ปล่อยเลย
รวมเลยรวมเลยอาลีรวมหน่อยอาลีรวมหน่อย
หมอหมอตาม tower มาครับ
มาครับมามามา
ก็ไม่ก็ไม่ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ด้านหลัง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 
นี่เจอหอกเลยดิสัตว์แก๊งหอก
สวยสวยสวย
แก๊งหอก
โน้ตตายข้างหลังโน้ตตายข้างหลัง
โอ้ตีกูทำไมอาลีเวน
อย่าล่ออย่าถูกล่อตีตูดทีครับขอขอตีตูดที
เฮ้ยมาหลัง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 ใครเก็บของอะระวัง
โอ้ยโอ้ยผมผมผม
ระวัง
ฆ่าหมอแล้วฆ่าหมอเขาไปแล้ว
เอ้ย
หน้าโดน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 
หมอครับหมอหมอตรงนี้หมอ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ใครอะยืนถือมันกูเสียวเลย
ใครใครผ่านหน้าไปวะเมื่อกี้
โอ้โห
นี่เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยแหละเราเรากันตรงนี้แหละเราม้า
บนไว้อย่าไปไกลอย่าไปไกล
เออเรากันตรงนี้แหละเราเราดักตรงนี้แหละทหารม้ามันก็บุกมาไม่ได้แล้ว
ม้าโฉบไวจัดเมื่อกี้นี้ คุณเหมียวโดนใช่ไหม
เอาใคร
ใช่มาบังไว้
โดนไปดี
คุณกันคุณกันอยู่ไหนอะ
อยู่ตรง tower ครับ
มามาล่วงแล้วมามาล่วงแล้ว
คิวคิวไปคุณเอฟแฟแมน
มึงเจอหอกก็สู้ไม่ได้หรอกบอกให้งานเนี้ย มึงเจอหอกก็สู้ไม่ได้หรอก
ผมครับ
หมาโถมเนี่ยแหละเรา เราเราเราดักตรงนี้แหละม้าม้าม้ามันก็ทำอะไรไม่ได้เราเราดักตรงนี้เลย เออเราดักตรงนี้แหละทำอะไรไม่ได้แล้ว ใครมาดูหน้าทีนะผมขอพี่ฮิวหน่อยแป๊บนึง
มาดิขัดแลนรอเลย <laughs> มาเลย
เออ
ตั้งหอกรอเลย
ขอบคุณครับ ได้หลายดอกอยู่เมื่อกี้โอเคเลย
ครับผม
เออมามามาใครดูแลตำแหน่งเดิมไหม
อีกสักที
ใครขวาก็ขวาใครซ้ายก็ซ้ายแค่นั้นแหละ ผมจะอยู่หน้าขวาแล้วกัน
มีใครจะให้ฮิวไหม
หมามามาดูมาดูมาดูมา
เกือบไม่ทันแล้ว
อันนี้ดันดันไปไหนครับ ดันไปทางไหนอะที่เดิมเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ลาเฟนเดอร์จะไอ้นี่นะ เขาจะเดินทรีเปลือยวิ่งลอดเราไปนะ โหล้อมไม่เอาดิเฮียตีกันมั่วเลยแทงก็ได้ไว้สัตว์ จบจบ
ด็อกเตอร์
ขอเก็บของหน่อยเถอะเยอะละขอหน่อย
อาลีอาลีเอา
คุณการคุณการหันหลังมาฮิวให้ผมนะครับ
ครับครับ ขอหิวด้วยขอหิวด้วย
ลุมลุม
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
หมอจ้าหมอ
เก็บของไออันนี้ลาอันนี้ลาอันนี้วันลาไม่เก็บของใช่ไหม ถ้าลาเก็บของอ่ะคุณเอาคุณเอาลาออกนะ เดี๋ยวแม่งขโมยวิ่งหนีนะ ได้ปะ
เออ
ถ้าเอาลาออกนะเดี๋ยวมันวิ่งขโมยของนะผมจะได้เก็บของเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บของลงนี่ฮะ เก็บลงเก็บลง
ใครวะ
ใครไปคนเดียววะน่ะ
มันเขียนไปไหนวะเนี่ย ฮะมันเขียนไปไหนอะ
ลงน้
ฮะเอาจริงดิ จริงเหรอ
จบแล้วเนี่ยจบแล้วถึงเนี่ยก็จบ
ถึงแล้ว
อ๋อเขียนลงน้ำเขียนทำไมลงน้ำมา
ก็จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
อ้าวแล้วผมเก็บของใส่เกวียนทำไมอะมึงเอาไม่เอามาแบ่งเลย
ำเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ โอ้โหแล้วสีเหลืองก็เอากับเขาด้วย
ยังไม่จบ ขอสักหน่อย
มันมันมันจบแล้วจริงปะเนี่ย
ไม่ทำไมมันดังปุ้งปังปุ้งปังกันอยู่เลยวะ
จบแล้วเพื่อนจบแล้วจบแล้วเพื่อนจบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วเพื่อนจบแล้วจบแล้ว
สีแดงยังไม่หยุดเลยอะ
มีใครใช้ฮิวไหมครับ ฮิวตอนนี้ได้นะครับฮิวได้
ปล่อยไปเรารู้
พอแล้วพอแล้วทุกคนพอแล้วพอแล้ว พอแล้วกลับเถอะ พอแล้วพอแล้วกลับแล้ว พอแล้วไป stop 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 stop
พอพอพอ
ไป stop stop เนี่ยเห็นไหมผมว่าการที่เรามารวมกับพวกกีฬากิลเป็นความคิดที่ดีแล้ว คนเรา
มีกี่คน
เล่นด้วยกันเยอะไงอย่างเงี้ย
มันก็ดีดีกว่าคนน้อยอ่ะ
เชิญ
ก็ดีแล้ว
เออ
เอ๊ะ
ระวังระวัง
สภาพตอนตอนสงครามตีเมืองเนี่ยครับตอนที่เรากันเมืองอะช่วยกันสิบเอ็ดคน
แขนอะไรกูเนี่ย
ก็พอที่จะสูสีดูดีกับฝั่งคุณโลกได้ไง
อืมอย่างน้อยก็มีคนเก่งเพิ่มอ่ะ
เดี๋ยวพากันเป็นเลย
ดื่มก่อนเยอะๆดื่มมันก่อนดื่มมันก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพาอย่าเพิ่งพาอย่า
ดื่มเบียร์กันเถิด
อันนี้อันนี้โต๊ะผมอันนี้โต๊ะผม
Can you guys hear me?
Yeah yeah I hear I hear
Uh, ev- everyone, keep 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 a beer in your hand, man.
Uh, uh, you just you just uh um, need need more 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 sound แบบว่า you you sound is so low.
Solo? Okay.
โอเค
So low very low I can't hear you.
Can you guys can you guys hear me now?
โอเค
Yeah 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 I uh, I hear you now.
Alright, uh, today, thank you for everyone for joining and uh, thank you for ev- everything you guys did. One, two, three, cheer for victory!
โอ้
Nice.
Party bro.
เอาอีกแล้ว
Yo, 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 yo.
ซัดกันยับเลยซัดกันยับเลย วิธีทักทายทหารรับจ้างเหรอ่ะ
Wow, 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 wow.
โอเค